ไปตรงไหน
อะไร ไปไหนอะไร
เราแยกกันเถอะ
แยกอะไรพี่
ไม่น่าไปเจอแกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะผมไม่ดี
มาทักเราทำไมวะเราเพิ่งจอดรถแกไปทักแล้วอะ
ผมมันไม่ดีตรงไหนอ่ะทำไมถึงต้องแยกกันอ่ะ
อันนี้ขอเงียบสักสิบนาทีนะเหนื่อยวะ
เจอกันครั้งเนี่ยพี่อาจจะชอบผมครั้งหน้าก็ได้ พี่อาจจะชอบผมครั้งหน้าก็ได้พี่รู้ปะถ้าเจอผมครั้งหน้าพี่รู้ปะ ไปไหนไปไหนเนี่ยพี่
ขายปลา
อ๋อผมช่วยมา
ไม่
เฮ้ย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 
เอ้ยปลาไม่อยู่คันนี้มันอยู่อีกคันนึง
เราแยกกันตรงนี้เถอะพี่
ไปโชคดีไม่ต้องขึ้นมา
รถพี่เยอะเนาะ แบ่งให้ผมสักคันได้ปะ
ขอตังค์หน่อยเร็วห้าล้าน
เอาทำอะไรอ่ะ
ขึ้นเกาะ
เกาะผมขึ้นให้ฟรีเกาะขึ้นยากปะทีเนี้ย
เกาะนาโนอ่ะขอตังค์หน่อยเร็ว
ห้าล้านนะ
ห้าล้าน
เดี๋ยวเรารอคนในแก๊งมันขึ้นตามผมก่อนได้ปะ ติดตามผมเลยผมไปดันอาวุธให้ตอนอยู่แก๊งเก่า
ตื่นเลยตื่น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 
ยี่สิบเอ็มอ่ะ
ตื่นตื่นแล้ว
ตื่นอะไรเรื่องจริง
แยกกันเถอะไปโชคดีเว้ย
แยกอะไรพี่
โทษครับโทษ
เราไม่อยากรู้จักแกแล้วเราอายคน
ครับผมเฮ้ย <coughs> ฟังครับ มาเว้ย ไข่ปลาชิวๆพี่
เดินมานึง
เฮ้ยอะไรอ่ะโหพี่ล็อกรถทำไมอ่ะ เออ เออเออเออล็อกรถมาพี่
เอ้ย
พี่ล็อกรถมา ไม่ได้
ถ้าจะไปด้วยเอามาเอามาห้าหมื่นถ้าจะไปด้วย
เออเนี่ยให้อยู่แล้วแหละเงินน่ะมี แย่พี่ อ่ะ เฮ้ย โทษทีครับ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยหลบหลบหน่อยดิ ขอโทษครับ
เอ้ยมึงอย่ากวนตีนดิ
ขอโทษครับพี่ขอโทษ ผมไม่ได้กวนตีน ผมไม่ได้กวนตีนพี่ผมไม่ได้กวนตีน พี่กลัวอะไรเนี่ย
ไอ้มันคือมันแบบเหมือนคนที่มารยาทเข้าใจไหม
อ่า โอเคโอเคอ่าเป็นเด็กดีก็ได้เป็นเด็กดีก็ได้อ่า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 
วันนี้ไม่ให้ไปด้วยแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วอ่าอ่าอ่าเป็นคนอ่าไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วอ่ะ โอเคไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเงียบแล้วมา
เจอด้วยมาเลยแสนหนึ่งไม่มีก็ลงรถไป
แถวนี้เป็นไรป้าแถวนี้เป็นไรป้า
เฮ้ย อีเหี้ย
โอ้ อ้าว พี่ด่าผมทำไมอ่ะ
ถ้ากลัวไปอีกให้ลงรถไปเลยนะไม่ให้ไปด้วยนะ
โอเคโอเคโอเคไม่พูดละ
หงุดหงิดละ
โอเคโทษทีพี่ โดนกูปั่นโดนกูปั่นร้อนจี่
โทษค่ะโทษครับ
โทษครับโทษ
ครับ
ถึงตรงนี้แล้วพี่ โอ้
เอาไปโชคดีเว้ย ไม่ไปดูแลถ้าไปส่งไหนจะไปแล้ว
อะไร อะไรเนี่ยพี่โห ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ยทิ้งกลางทางเลยเหรอโปเตโต้เลยเหรอพี่ พี่โปเตโต้ใส่ผมเลยเหรอ ทิ้งไว้กลางทางอ่ะโปเตโต้อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้า ทิ้งไว้กลางทางไงโปเตโต้ไงพี่ไม่เคยฟังเหรอเพลงเนี้ยอย่าแจกช่องนะอย่าแจกช่องนะ อย่าแจกช่องนะครับอย่าพิมพ์ชื่อเฟซชื่ออะไรก็ช่างห้ามนะ
อ่ะ แสนหนึ่งเขาจะเอาไปถ้าจะไปด้วยอ่ะ
เออผมให้อยู่แล้วแหละตังค์ผมมีครับ แหมทวงจังเลยตังค์แค่ห้าหมื่นแสนนึงเนี่ยมีให้อยู่แล้ว
ถ้ามีก็ห้าแสนแล้วกันแล้วก็เจอกัน
มีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงหรอก แล้ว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 พี่ขอด้วยได้ปะ เองเองเองซื้อไม้พี่ได้ปะน้อง หยอกหยอก โคตรเหลือนเลยเฮีย ข่วย ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยพี่ เดินไปเดินมา
ขายเสื้อผ้าเหมือนเนี่ยเห็นเลย
ก็เห็นก็ทูน่านี่ไงทูน่าดีลเลอร์นี่ไงก็เห็นนี่ไง พี่เดินไปทำไมพี่ไม่ขายช่องแน่พี่ขายอะไรช่องหนูนะ
ขับรถให้หน่อยดีขับมาตรงไอ้แซลมอนให้หน่อยดิ
ก็ช่อง อะไรนะ
เออไม่มีอะไรหรอก
เออเดี๋ยวขับให้มาลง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 พี่ลง ชี้ที่รี่แลแบบยุ่งเหยิงนะพี่จัดสรรสรรชีวิตหน่อยไหมจัดสรรชีวิตหน่อยไหมพี่เออต้องขับมาตรงนี้ก่อนปุ๊บเราก็ลงแล้วก็เปิดกระเป๋ารถแล้วก็ขายอะไรเงี้ยพี่จัดสรรให้มันเป็นแบบหนึ่งสองสามได้ปะไม่ใช่แบบหนึ่งสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยพี่อะไรเนี่ยโห โหอะไรพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ เฮ้ยน้อง สิบอะไรวะ เดี๋ยวแบนเลยเดี๋ยวลงตีมเลยไม่ตีมละ
เอามาค่าน้ำมันอ่ะช่างด้วยมาก็มา
เดี๋ยวโอนให้เลขอะไรมามามา
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเอามา ค่าน้ำมันสองหมื่น
ทำไมโอนไม่ได้วะพี่
ไม่มีตังค์อะไรแบบไม่ได้
หาโหพี่ดูถูกผมแล้วเนี่ย
ก็ดูถูกกันไม่ดูผิดนะ
เฮ้ยพี่ดูถูกกันเกินนะเนี่ยเอ้ยทำไมโอนไม่ได้วะ โอนไม่ได้วะพี่แม่งเป็นอะไรไม่รู้วะ
รับโอนรับเงินสด
เออเดี๋ยวค่อยกดให้ตรงนี้ไม่มีตู้ดิ อ่ะโอนให้ละ
ถ้าอยากรู้ไปตรงหมึกให้หน่อย
ค่าน้ำมัน ตรงไหนอีก
ตรงหมึกอ่ะ
ใช้ผมใช้ผมเป็นเด็กเดินเลยนะ
งั้นก็ไม่ต้องไป
แล้ว แล้วหมึกอยู่ไหนอะหมึกอยู่ตรงไหนอะ อันนี้คือหมึกปะ
เขาว่าไงอะไรล่ะเพื่อน
อันนี้คืออันนี้คือหมึกไหมอะพี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ไปทำอะไรเขาอีกอะ
ไม่ก็ถามเขาว่าใช่หมึกไหมตรงนี้ อ่านว่าอะไรอะ พี่อันนี้มันอ่านว่าอะไรพี่ผมไม่เก่งอังกฤษอะดิ
อ่านว่าสารเน
สวัสดีครับพี่ชาย
วิอย่าเลือนดี
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
ผม
โจนรอกูแป๊บ
ไม่ได้เรียนทักทาย
ฮัลโหล
ใช่อย่าเดี๋ยว
เฉยๆ
ครับอุ้ยโทษครับโทษ
คุยด้วยเอ้ย
ไอ้โจนจะไปชนเขาทำไม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โทษทีครับครับพี่ ครับพี่ มีอะไรครับพี่
ขาดเยอะไว้โจนแก๊ง
ไม่มีอะไรครับทักทายพี่
ได้อยู่ อ๋อโอเคครับพี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
มันเลือนเนี่ยมันเลือน
ฮัลโหลครับพี่สูตรส้มมานี่มานี่หน่อย
ครับพี่
เฮ้ย
อ่าปั่นไว้อีกนะ
น้องน้องพี่ขอตังค์แอคสาวได้ปะสองสามหมื่น
อ๋อตังค์ไม่มีครับพี่ ผมไม่ค่อยฟาร์มครับ
หมื่นเดียวหมื่นเดียวขอตังค์แอคสาวได้ดิน้อง
สักบาทก็ไม่มีครับพี่ตอนเนี้ย
หมื่นเดียวเฮียมึง
อ่า
เออหมื่นเดียวขอแอคสาววันเดียวได้ป่ะวันเนี้ย
เป่าพี่เป่า
หน่วงเหรอ
เลข
พี่เป่า
พี่นอน
หนึ่งเจ็ดหกสองหนึ่งเจ็ดหกสอง ขอแอคสาววันเดียวพอ
มาขึ้นรถมา
เป่าอะไรนะ
หนึ่งเจ็ดหกสองหนึ่งเจ็ดหกสองขอแอคสาววันนี้วันเดียว หนึ่งเจ็ดหกสอง
ฟาร์มบ้างนะพี่
เออเดี๋ยวฟาร์มให้เดี๋ยวเอามาใช้ให้
พี่ชื่ออะไรครับผมจะได้จำไว้
ชื่อแจ็คกี้
แจ็คกี้
เออ
เดี๋ยวเราคนมานอน
หนึ่งเจ็ดหกสองน้องชายมึงโอนให้พี่ยังเนี่ย
เอ้ยโอนมาแล้วไงพี่
เออโอเคโอเคน้องชายขอบใจมาก
โอเคครับพี่
สู้ๆไว้น้องขอให้รวยนะน้องชาย
ครับรวยอยู่แล้วพี่ยืนเฉยๆเดี๋ยวก็รวย
โอเคน้องชาย
โอเคครับพี่ชายใหญ่
ครับ
ขอให้พี่รวยๆนะครับพี่
ครับน้องชาย
อะไร
เอาไปโจนไป
โอเคไปดิปะแล้วเหลือง
อะไรวะเนี่ย
ผมผู้หญิงสู้ๆนะครับ
สู้ๆอยู่สู้ชีวิตมากตอนเนี้ย
ครับ
ไปจากนี่ที
ถอยรถหน่อยครับ
แฟนคุณผู้หญิงเหรอครับพี่
ไม่ใช่ค่ะไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
พี่ชายเอาไปไหมสนใจสนใจไปเลี้ยงไหมคนเนี้ย
สู้ๆครับรักกันนานๆครับ ไม่ครับไม่ไม่
ไปเลยครับ ไปเลยครับพี่
ผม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 ไม่ลูกเลี้ยงแล้วพอแล้วดีกว่าครับ
อ๋อ
ผมน่าจะจนนะครับดูทรงละ
<laughs> มันรู้ไอ้เหี้ยนี่มันรู้เว้ยไอ้เหี้ยสุดส้มมันรู้ไอ้สัตว์ ตระกูลสูบอ่ะไม่ได้มาเล่นๆน่ะกูบอกให้ ไปไหนต่อพี่เอ็นี่ขายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ล่ะ เติมน้ำมันบ้างผมมีตังค์ละเลขไหน
เอามาโอนมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เลข โอนมาให้แล้วเอ้ย เอ้ยทำไมโอนหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเหรอ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ผมไม่ให้แล้วหมื่นหนึ่ง ชิว
เอาดี
ชิวๆไม่คิดอะไร
โคตรเสีย
ธรรมดาพี่ชิว
เปลี่ยนเลทพี่ปะ
ธรรมดาพี่ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องชมไม่ต้องชมชิวๆ